ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาชมเหมือนเดิมต้นสั้นอีกนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเทคนิคการแต่งปืน AS VAL นั่นเองนะผมเป็นปืนสาย AR ที่แบบมีอัตราลั่นเนี่ยอันดับต้นๆของเกมเลยทุกคนคือปืนอัตราลั่นไวมากเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนผมก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับนี่ล็อกอินสุขคูณ2นั่นเองนะผมแจกฟรีรับปีใหม่นะครับ คือแบบ เราจะได้7 วันเนี่ยทุกคนเราจะได้แบบของฟรีเพียบเลยนะผมแต่ว่าใครอยากได้ของพิเศษขั้นกว่านั่นเองนะผมเติมเพียง1 CP เท่านั้นนะครับ1 CP เท่านั้นนะทุกคนคือเราจะได้เป็นของตัวนี่เลยนะผมปืนแทมเปอร์นั่นเองนะผมเป็นระดับม่วงเลยนะคนบอกเลยว่าโคตรเท่นะผมแล้วก็ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยเราจะได้เป็นตัวนี้นะผมแต่ว่าเติมเพียง1 CP เท่านั้นนะทุกคนระยะเวลากิจกรรมเนี่ยทุกคนถึงวันที่19 มกราเลยนะครับผมใครอยากมีปืนแบบแทมเปอร์สวยๆก็เติมเพียง1 CP เท่านั้นนะครับผม login เพียง7 วันเท่านั้น บอกเลยว่าโคตรดีอะทุกคนบอกเลยว่าดีจัดๆเลยนะผมอย่างต่อไปนะผมกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะผมบอกเลยว่าดีสุดๆอะทุกคนนี่เลยนะผมเป็นกิจกรรมโทเค็นดาวเองนะผมให้เราเลือกเนี่ยตัวละครหรือของอะไร1ชิ้นนะผมนี่สมมติเลือกมีดไปนะผมนี่ปุ๊บ แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะทุกคนคือกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ส่วนลดด้วยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมจาก300เหลือ270อ่ะสุ่มเพียง10 ครั้งเนี่ยเราจะได้เลยครับผมแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเพียง30 CP เท่านั้นนะเองนะครับถ้าเป็น10 ครั้งเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด270 CP นะผมเฉพาะครั้งแรกนะครับนี่เห็นไหมคือแบบ ดีมากๆเลยนะผมแล้วก็มีโอกาสเนี่ยจะฟรีในอีก24 ชั่วโมงคือเรามีโอกาสสุ่มฟรี1ครั้งด้วยนะผมบอกเลยว่าโคตรดีนะผมแล้วเราก็มีโอกาสสุ่มได้พวกของพวกนี้เลยนะผมบอกเลยว่าของแต่ละอย่างนี่คือแบบพรีเมียมมากๆเลยนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยทุกคน ก็ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยทุกคนจะถึงวันที่ 11 มกราเลยนะครับผม คือแบบใครอยากได้ตัวละครเท่ๆหรือปืนที่เท่เนี่ยทุกคนก็สามารถไปจัดกันได้นะผมถึงวันที่ 11 มกราเลยนะผมมกรานะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะผมคือแบบ ตัวละครเท่มากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะคนก็เดี๋ยวก่อนที่ไปดู gameplay ผมขอคนละ1ไลค์ก่อนครับไปดู gameplay และของแต่งปืนผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลย skin ที่ผมใช้ก็ skin ระดับแดงเลยนะคนบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมแบบโคตรสวยทุกคนอันแรกใช้เป็นตัว MIP 200 MM ตัวนี้นะผมจะเพิ่มใน damage แล้วก็เพิ่มความไวกระสุนเอนะครับ อย่างต่อไปคือตัว OWC Ranger Strong นั่นเองนะผมนี่จะทำให้เราเพิ่มความแม่นยำนะผมแล้วก็ลดตัวกระตุกนะแล้วก็ลดแรงดีดนอนๆด้วยนะผมบอกเลยว่าดีจัดๆนะทุกคน อย่างต่อไปนะผมคือตัว OWC Laser Reticle นั่นเองนะผมจะทำให้เรานี่เพิ่มความแม่นยำแล้วก็ซูมไวขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัว grip ตัวนี้เลยนะผมใต้ลำกล้องนะอันนี้คือปืนแบบปืนเนี้ยคือส่วนมากเขาจะใส่กันนะผมตัว grip ใต้ลำกล้องตัวเนี้ยก็คือมันจะทำให้เราแม่นขึ้นนะครับผมคือทำให้เราเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะแล้วก็จะทำให้เราแบบตัวกระตุกน้อยลงนะครับผมคือ grip ตัวนี้คือสุดๆอะทุกคนอย่างต่อไปคืออย่างสุดท้ายคือ Mac B นั่นเองนะครับผม Extended Mag B จะเพิ่มกระสุนมาทั้งหมด10นัดนั่นเองนะครับคือปกติเราจะมี25นัดใช่ไหมทุกคนก็เพิ่มไปอีก10นัดก็เป็น35นัดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนคือแบบปืนเท่เกินก็ไปเดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าในเกมแล้วนะครับผมได้เป็นดาวตัวฮิงนี่ยานเองนะครับเอาคอนไปก่อนเลยจะมีคนโดนไหมมีคนโดนไหมเอ้ยมาอย่างไรเนี่ยตายไปดิโอ้โหเอ็ดวอลลั่นโคตรไวทุกคนแบบแป๊บๆตายอ่ะไหนจะมาทางไหนวะมาดิเอ้ยในจุดตายไปดิโอ้โห ไม่กระเป้าไม่กระเป้าอยู่ไหนอยู่ไหนไม่มีคนเลยว่ะทุกคนเฮ้ยฮัลโหล เดี๋ยวเขาหายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหาคนแป๊บหาคนโอ้ยนั่นไงเห็นปากกระบอกปืนเนี่ยปากไปไหนแล้ววะเอาหายเอ้ย ตายเฉยเลยอะไรครับเนี่ยโอ้โห เกินไปมาดินี่ไงเอาดิตายไปดิโหไม่กระเป้าไม่กระเป้า อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยฮัลโหลมาดิมาดิต้นซาร่างกายต้องการปะทะเอ้ยโดดไปไหนโอ้โห ถ้าเขาโดดไปเมื่อกี้ก็รอดแล้วทุกคนจะกลับมาวัดกับเอสวอลโอ้โหเกินไป มาดิมาดิอยู่ไหนวะ โผล่มาดิโผล่มาดินี่ไงตัวนึงตายไปดิมาดิเอ้ยอีกตัวนึงเอาดิ เกินไปดูทุกคนยิงได้ทุกระยะแล้วก็แบบดูมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคนแต่ว่ามัน ยิงไกลได้ดูดิเห็นปะแล้วก็ปืนอ่ะอัตราลั่นไวมากกระสุนก็มีทั้งหมด35นัดก็เห็นไหมทุกคนถือว่าใช้ได้เลยนะผมโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเอาเรื่องอ่ะนี่ขบวนไปไหนโอ้โหดูเอาจัดอ่ะทุกคนล่อทุกเม็ดอ่ะ คือแบบความแม่นยำปืนอ่ะมัน ยังไงทุกคนมันก็สูงนะคือแบบปืนมันดีดก็จริงนะผมแต่ว่าความแม่นยำคือเวลาปืนมันควบคุมอ่ะทุกคนคือมันควบคุมง่ายมากเลยนะผมเห็นปะคือแบบยิงระยะไหนก็ได้ทุกคนปืนดีเกิน เอ้ยบนหัวผมบนหัวผม ไปไหนวะเนี่ยตายไปดิโอ้โหเอาเรื่องเกินนะเดี๋ยวเหมือนทางนี้จะมีตัวไหนวะนี่ไงตัวนึงไปเอาหายตามเลยอย่างนี้ต้องตาม เมื่อกี้มันโดน assist ไปแล้วแต่ว่ามันต้องมีตัวบ้างแหละอยู่ไหนวะนี่ไงเอาโดน assist ไปก่อนโอ้โห อะไรครับเนี่ยกระสุนเหลือ14นัดแล้วเนี่ยทุกคนผมล่อไปหลาย kill นะเมื่อกี้ เอ้ยมาดูดิว่าผมจะได้นิวเคลียร์ไหมผมล่อไป11 kill ละเมื่อกี้ผมตายตอนผม2 kill ใช่ปะก็ตอนนี้เท่ากับ8 kill นี่โอ้โหเกินไป บอกเลยว่าต้นซ่าโคตรแม่นอ่ะทุกคนมา เดี๋ยวผมจะไล่เค้นประสิทธิภาพของ AS VAL สุดโหดได้ดูทุกคนว่ามันโหดขนาดไหนนะผมมาปึ๊บเปี้ยงเอา1เม็ดไปก่อนเดี๋ยวมาดิเอ้ยกระสุนหมดโอ้โหเกือบไปแล้วเดี๋ยวมา14นัดฆ่าได้ไหมอยู่ไหนวะไปแล้วเอ้ยนี่ไงเอาดิตายไปโอ้โห มาอีกดิมาอีกดิอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมไปบีก่อนโอ้โหเบียเสียเบียเสียไปด่วนด่วนเลยจังหวะนี้ไม่นะเสียมันนะโอ้โห เสียจนได้วะเฮ้ยมาไงนะโดดมาทำไมโอ้โหมาต้นซาบุตรแห่ง ซามูไรเอาดิโห ไม่ก็เป้าอะไรวะมาอีกไหมมาอีกไหม บอกเลยต้นซาพร้อมฟันโอ้โหเอาดิเอาดิโอ้โหรอบ19 kill แล้วทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาหลาย kill แล้วเนี่ยจะได้นิวเคลียร์แล้วโอ้โหต้นซ่ามาสุดเกินผมได้มาแบบ17 kill แล้วทุกคนประมาณ20 kill เดี๋ยวมันก็ได้นิวเอ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วทุกคนเห็น ลูกหัวปีผ่านหน้าไปแต่ผมไป โอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โหเกินไป เอาเรื่องว่าเดี๋ยวผมเลย3 kill ผมก็ได้นิวเคลียร์ทุกคนโอ้โห สุดเกินมาปาคอนไปก่อนเลยมีคนโดนบ้าเอาเธอไม้ตามไปด้วยปึ๊บโดนไหมมีคนโดนไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบไปแล้วโอ้ยโอ้โหเกือบแบบ อะไรครับเนี่ยเกือบไปแล้วจริงๆนะอยู่ไหนวะเอ้ยมาไงเนี่ยตายไปดิโอ้โหไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเหรอมาไงตอนไหนวะทางนี้มาไหมทางนี้มาไหมไม่มีคนเลยวะไปเฮ้ย sniper ไหนวะเดี๋ยว อยู่ไหนวะ sniper เอ้ยไม่มีนี่ไงเอาดิเอาดิตายไปดิโอ้โห มาดิอ่ะ บอกเลยว่าร่างกายต้องการปะทะปึ๊บเอาดิเอาดิไปไหนตายโอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดเอ้ยเดี๋ยว เอ้าแล้ว เอาผมได้20 kill แล้วทำไมผมไม่ได้นิวเคลียร์วะทุกคนไม่ไหวแล้วต้นซ่านี่ อยากให้ต้นซ่าต้องเผยพลังแท้จริงออกมาโอ้โหอุตส่าห์จะเอาวีโทเอ้ยไม่เอาวีโทตอนแรกอุตส่าห์จะเอานิวเคลียร์มา ต้นซ่าแบบเอาสุดแล้วด้วยตอนนี้เอ้ยป้าปืนใจเย็นนะป้าปืนโดดดิเอาดิดูโอ้โหมาต้นซ่าปลดล็อก skill สุดหล่อเท่เอ้ยนั่นไงไม่น่าพูดเยอะเลยโดนป้อมปืนเลยทีเดียวเชียวโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปบ้านเขาดีกว่าไหมเนี่ยเราไปยึด A แล้วให้เขาไปยึด C ดีวะ <laughs> มันจะได้ไหมเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหสองตัวแบบเติงเติงไปหนึ่งดอกโอ้ยบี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 เสียเบียเสียเอ้ยมาดิตายไปดิโอ้โห ไม่ดีมาต้นตาเปิดเป็นพกมาแล้วเอาให้สุดบอกเลยนี่ระเบิดพลังออกมาแล้วเอาดีโอ้โห เอาดีโอ้โห ต้นตาระเบิดพลังออกมาแล้วบอกเลยอยู่ไหนวะ เอาดีเอาดีเอาดีมาอีกเปล่ามาอีกเปล่ามาดิมาดิโอ้โห มาสักตัวดิอีกตัวหนึ่ง มาอยู่ไหนไม่ทันว่ะหมดก่อนมาตามด้วยเอสวอลเลยเดียวอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยหน้าเอาดิตายไปโอ้โห ต้นตามันสุดเกินเอาสุดด้วยต้นตาอยู่ไหนวะไม้หมดไม้หมด เดี๋ยวเขาไปเกิดไหนกันเนี่ยตายไปดิโอ้โหเอาดิโคตรสุดเลยว่ะโคตร มาเดี๋ยวเจอเอสวอลเอนั่นเลยมาดิปึ๊บนี่ไงตายไปดิโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยบีเกือบเสียเกือบไปแล้ว บีเกือบเสียโอ้โหมาดิมาดิโอ้โหได้ยินเสียงเท้านะเฮ้ยเหมือนจะมาอีกตัวหนึ่งเลยไหนวะนี่ไงเอาดิโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคนเขาสไลด์ว่ะผมยิงไม่โดนอ่ะตอนเขาสไลด์เมื่อกี้มาแล้วต้นซ่าเปิดวีโทละ บอกเลยยัดอย่างเดียวทุกคนเออดู เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหบอกเลยเอาให้สุดเอาให้สุด เอาดิยัดอย่างเดียวบอกเลยต้นซ่าเดี๋ยวเขาไม่ออกมาจากบ้านกันเลยว่ะทุกคนโหออกกันมาหน่อยฮัลโหลขนาดเขาออกมาผมยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เขาออกมาผมยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวผมว่ามันแปลกๆมันน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวโอ้โหโดนล็อกเป้าด้วยเกือบพังเอ้ยเนี่ยไม่ตายเฮ้ยกว่าจะตายตัวเนี่ยดูดิดูดิมันควรโดนทุกคนเข้าใจว่ามันควรโดน ว้าวผมจะหัวจะปวดอ่ะทุกคนโหได้ไป2ตัวโอ้ยคัตเตอร์สไตล์โอ้เกือบไปแล้วนี่นะยังรอดกลับมาได้ เอาเรื่องว่ะต้นซ่าเรื่องปึ๊บเอาดิมาดิเอ้ย ไปไหนวะโอ้เขาจะไปไหนอ่ะเมื่อกี้ ไป ตอนนี้ได้3จุดแบบชิวๆไปทุกคนโอ้โห เฮ้ยก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-109นั่นเองนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะดูต้นซ่าเป็นชาแบบตึงๆไอช็อตนี้เก็บไปเท่าไหร่วะ1ตัว2ตัว เอา3ตัว นี่เอะอันนี้ก็ปืนพกอีกแล้วโอ้โหนึกว่าจะเก็บด้วยเอ็ดว้าวโอ้โห no scope โชว์ไปหนึ่งทีไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์เลยก็ kill ผมกันดีกว่านะผมไป ผมก็ได้แต้มทั้งหมด 5,505 95ทุกคน 5,595 นะคนบอกเลยว่าโคตรสุดอะทุกคนเดี๋ยวไปดู kill ผมกันดีกว่านะครับผมไป ผมได้ kill เท่าไหร่เอ้ยพาเด้งไปผมก็ได้ kill หมด43 kill นะคนโอ้โห โหดเกิน ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะปืน AS VAL เนี่ยถามว่าเล่นดีไหมก็ดีเลยผมเป็นปืนที่แบบโคตรสุดยอดทุกคนทั้งอัตราลั่นไวปืนแม่นยำนะผมมันแม่นยำกับแรงดีดเนี่ยทุกคนต้องแยกกันก่อนนะผมแม่นยำก็ส่วนของแม่นยำนะคือแม่นยำเนี่ยคือเขาเรียกยังไงปืนมันจะคุมง่ายทุกคนมันจะแบบอยู่ในวงของมันง่ายนะแต่คุมเนี่ยคือมันจะเป็นแรงดีดนะครับผมดีดแนวตั้งแนวตั้งแนวนอนนี่นะครับผมก็ ส่วนมากปืนกับปืนแบบลั่นไวพวกนี้ทุกคนควบคุมมันจะง่ายนะแต่เวลาแรงดีดเนี่ยมันจะคุมค่อนข้างยากครับผมคือแบบไอ้ปืนพวกนี้มันจะเกาะกลุ่มกันอยู่แล้วนะผมแต่แรงดีดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรพวกนี้ทุกคนก็ถือว่าปืนมันก็ ถือว่าใช้ได้ทุกคนแบบปืนก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบ๊ายบายแบ็คฟิล
メイドイン。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.